โอ้โหกรี๊ดหนักมากครับผมเมื่อกี้นี้เหมือน กรี๊ดเหมือนแบบว่าแม่มายืนข้างๆแล้วตรงนี้ ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนช่วยกรี๊ดนะ ซึ่ง วันนี้เนี่ยตั้งใจแล้วจะมาพูดเรื่องแม่ไม่รู้ว่าแม่ทุกคนเป็นเหมือนแม่ผมหรือเปล่าตอนเด็กๆนะครับบางทีเราไม่เข้าใจหรอกความรักที่แม่มีให้ ห้ามนู่นห้ามนี่ บอกอย่าไปจับตรงนู้น พูดฟังสิฟังไหม เป็นไหมคุณแม่เป็นไหมฟังไหม หรือว่าไปไหนเนี่ยสมมติจะไปเที่ยววันนี้โหดีใจอ่ะด้วยความเป็นเด็กเราดีใจเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวแล้ว ก็ลนลานไงเป็นเด็กก็ลนลานอย่าลนลาน เดี๋ยวไม่ให้ไปอ่ะ มีไหมคุณแม่คนไหนเคยบิดท้องลูกผมว่ามี แน่ยิ้มยิ้มยิ้มหยิกเข้าไปที่ท้อง อยู่นิ่งๆนั่งเฉยๆบางทีคนเยอะๆไงลูกซนไม่รู้ทำยังไง จะตีลูกก็อายเพื่อน นั่งนิ่งๆไม่มีอะไรคุณพี่ ไม่มีอะไรลูกดิฉันโอเคนั่งนิ่งๆ เป็นใช่ไหมคุณแม่เนี่ยเราไม่รู้เหตุผลว่าแม่บิดเราทำไมตอนเด็กๆไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องห้ามไปทำอันนู้นห้ามไปทำอันนี้ เราไม่รู้หรอกครับว่าเหตุผลแม่คืออะไรแต่ที่รู้คือเจตนาแม่นั้นดี เจตนาแม่นั้นคือระวังอย่าไปจับเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ แต่ขี้เกียจอธิบายให้ลูกฟัง โตขึ้นถึงกระจ่างเข้าใจว่าอ๋อที่แม่บิดเนี่ยคือแม่เป็นห่วงแม่รัก เพราะฉะนั้นแล้ว โตขึ้นนะลูกๆที่เป็นแม่คนแล้วอย่าไปทำกับลูกแบบนั้นนะครับผม ตอนเด็กลูกเจ็บท้องเหมือนกันครับ โดนบิดก็มีความรู้สึกบ้างนะ นิยามคำว่าแม่นี่ต้องบอกว่าโอ้โหมันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาบอกรักเขาไม่รู้ว่าผมว่าคำว่ารักมันก็คงไม่พอ เรียกว่าถ้าให้อธิบายคำว่าแม่เนี่ย มันยากเหลือเกินเพราะว่ามันไม่มีคำบรรยายใดๆเลย เหมือนเพลงนี้ ใครรักแม่ยกไปพร้อมกันนะ ยกมือขึ้นมา เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหคุณแม่ยกด้วยอ่ะ ดีงามมากๆ จะแต่งจะเติมใจคำสักกี่หมื่นคำ ให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักหลายคำเพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นวัน เพื่อรู้ความเป็นจริงที่เป็นเธอ ก็ใจที่งดงามและความดีของเธอ ไม่เกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญนะ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยังยอมมันยังอยากจะรักเธอไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายว่าไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้ บรรยายอะไรที่สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ เย้ เฮ้เฮ้เฮ้ คุณลูกชวนคุณแม่เต้นได้นะ ดีมากๆ คุณแม่ท่านไหนเต้นผมขอให้อายุยืนขึ้นอีก100 ปีเลยอะ จะไม่เอาใครทดแทนสักกี่หมื่นคน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีสักเท่าไรฉันไม่เอาสักอย่างก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจว่า จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญนะ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยังยอมมันยังอยากจะรักเธอไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายเพราะกันไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรที่สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรที่สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักใคร Yeah.